ซิมเบิ่งก่อนนะ ซิมเบิ่งก่อนนะ คะโลนละซิมเบิ่ง
แซ่บอยู่ ไผเฮ็ดวะ
สวัสดีป่าลุง
ผมสามผืน หนาวอยู่บ่
มาพี่น้อง
ยังหนาวอยู่
ซิมกันเด้อ
ซิมจอง
ไผเฮ็ดวะคือแซ่บแท้
เทื่อหน้าสิให้แกงเอง เพิ่นบ่บอกว่าแซ่บ
เอ้ยพี่น้อง
ถ้วยอิหยังเนาะ ถ้วยใหญ่ก็มี ไปตักถ้วยน้อย ก็อย่าได้ตักแล้วมันเปื้อน ตักไปหลายถ้วยให้ล้างเองได้
แกงหอย แกงขี้รถ
เห็นอยู่หอยจูบ บ่ได้เอามา
หอยเจ้าเบิด แกงสิหอยนำหน่อยหนึ่งเนาะ ใส่หน่อไม้
หอยเชอรี่ มันสิคว่ำ หม้อสิคว่ำ อุ๊ย
ใส่หน่อไม้นำเฮ้ย หน่อไม้เฮาก็มี มามาพี่น้อง
นี่กินพิงแดดนี่
กินสามคนพ่อแม่ลูกคือเก่า ลูกชายล่าสุด
นี่หน้าตาแกงเขียดท่านผู้ชม
ล่าสุดนั่นก็เลย ง่ายบ่
บ่ได้เมือเด้อ พู้นแหละ บ่ได้เมือง่าย ประมาณ
พู้นแหละ พี่น้องเอ้ย ลูกชายเฮาก็
<coughs> บ่แน่นะ อย่าเพิ่งย่องมัน เอา มาหลอกปอกแปกขานมาก็มี
มันได้หามื้อแล้วถือว่าดีแล้ว
ถ้ามันเฮ็ดได้ก็ดี
สบายดีพี่น้อง
มันเฮ็ดเอา
โทรมาหาแม่ว่าบ่ได้เมือง่ายเด้อว่าซั่น โอ้ ปลื้มใจเด้อพ่อแม่พี่น้องเอ้ย
บอกว่าให้มาพร้อมน้องแคทก็ได้อยู่ เออ เออ เพิ่นว่า
ลูกสาวกับพี่น้อง เฮียนได้ไปเซ็งอยู่เมืองพี่น้องเอ้ย
ไปสอบ ไปสอบ
มีแต่ไปเซ็ง ไปเซ็ง ป้าลุงเข้าใจอยู่บ่
อย่าพาว พ่อแม่กินก่อน มา มา เข้ามา ไผบ่กินบ่
เขาบ่กินดอกแกงเขียด
ปลาทูหั่นเด้ลูก
อย่าให้บอก
เขายังหนึ่ง มาพี่น้องมา กินข้าวเช้าข้าวสวยนะคะ สวัสดีป้าลุงอีกแล้ว สวัสดีอีกแล้ว
สวัสดีป้าลุง
ได้ไปสอบอยู่เมือง โอ้ ได้เรียนเก่ง
โอ้ย
คัดจักคนก็ละ
ได้ไปสี่คน
สี่คน จักคนรวมหมดนะ
ในห้องจักคน ห้อง
เมืองเฮา
ห้องเฮาน่ะ 26 คน
ตั้งแต่เฮียนเด้อ
26 คนได้ไปสี่คน
แม่นบ่ บ่ได้มีแต่โรงเรียนเฮานะ
เฮ้ย กระปูกับสุจิ ลืม
ทวน
ทวน
ทั่วเมืองไชยภูทอง บ่ให้อายเขา เขาไม่ได้
ให้สิไปส่งเฮา
โอ้ย
ขี่รถยังไป
เออ มึงพอเข้าไป
ขี่รถยังไป
มันคือว่าทองรถง่ายเลย มันไกล คุณเอาไปกินน้ำพองไป ของม่อน พูดเอิดไปนะเฮ้ย
อ้าว
ปูขางปูอยากเกลือทางนี้เกลือปู
เออ
โอ้ยหนาวพี่น้องเอ้ยกินข้าวกินยังกินแซ่บๆกับบ่แซ่บมันหนาว
น้าในเรื่องหนาวอยู่ในหก
เออไก่ตัวนั้นมันรู้จักเนาะมีเขานะครับ โอ้สิได้ห้องกันเลย
มันเต้นมันมีป่อง
เอานะมาห้องมันห้องมันแนมเห็นอยู่
เป็นยังคือข้างทุ่มมันลูก
คมเลย
นี่ข้างห้างกระทุ่นจะว่างไหนฮะ
เราใส่อะไรผม
หัวนะ
แค่นั้นแล้วมันเป็นที่เจ้าเปียก
คุณดำ
ปูน เอาปูนออก
เอากระดาษมาน้ำปลา แหละเด้อ พอกระดาษแล้วมาเด้อ
เข้ามาเนี่ย
มาปู
เนี่ยมันลงลายป่ะฮะเฮ้ยคือกินกบไปเบิ่งดู ดึงขึ้นมา
อันนี้บุญละ
นี่
ทำพ่อโอ้ยมันตอด <coughs> ข่อยขอดไว้นะเฮ้ยนั่นนะ มันขาทำมันตอด
มันจะแล้วผมฟู
เนาะเขาหนังเข้าจะมา
ทางตีนจันมันที่ลงมาเนี่ย จะบ่ไปสีขาวติ
อืม
เอา
บ่เบิดดอก
สิหาทามันเมิดขากติ
จะซื้อมาไว้เลย
บอกผม เขาขวดคอยครัวใหม่คน
มันพอแอมาบ่ให้เรามาเอา เราหาเลาะทุ่ง
มาเอาอีกสัก
นั่นได้เล่าเฮาเด้ ข้าวบ่ได้ตักเนาะ
เก็บคนแล้วลูกเอา
ลองดูที่ของเรา ต้องที่ยัง คุณหน่อยเนี่ย อืมบ่อิ่ม
จะกินอันนี้แซ่บอยู่
อืม
อืม อืม มันเกิดเอือเอื้อนอะไอ
อ่ะมันแล้ว หนังเหมือนกินต่างกับถอดออก หนังมันถั่ว
เป็นครั้ง
อันนั้นมันออกแล้วงัว กับมือแรง
ยังไม่ออก เขาน้องงัวจังหวัดสีเพิ่งจะ
น้อย
มาเฮียเลยมากันกับเลย อีบ้า
มากับเบิ่งด้วยเขาจะมาคนละเทื่อ
ยังมา
เขาจะเอาห้องบอก
7 โมง43เป็นโมงครึ่ง
บ่แม่นเลย แม่นกันเลย
ดี
บัก
บักทิ้งสองคำ
อืม อีอะไร
มันกินเหล้าไว้บอกมัน
อ้าวมากับผู้บ่าวบ่น่ะโอ้บ่แม่นนึกว่าอีบ้าใหญ่มาก
มันคือย่างมาไก่เถอะ
อ้าว แต่เก่าแม่ขึ้นมือ แต่เก่าแม่มันคือมาส่ง ไว้ได้แต่เก่าแม่มันคือมาส่ง มาบ้าน
ข่าวเล็กน้อย
ว่ามันว่าคือคุณใหญ่ว่า
แบบนั้น น้อง
ผอนเป็นคนไทยลูก
คนไทยมันมาจากไทย
ผอนเป็นคนไทย
มาเขายังไม่กินเหล้า ชนแก้วก็ลุงซุย
อยู่ในนี้
กินไม่ในเพื่อนเขาเฮ้ยต้นมะเร็งเขาเอาลงเพชรเนาะ กินแล้วเนาะ
อาคือว่ามาก็ตัว
ไอ้คู่กับซาบุเกี่ยวนะ มันไม่คู่มันยังว่า มันจะลูกจะเต้าเนาะ หัวมันลงไปเฮ็ดเวีย
ไม่ควรนะกับลูกน้อยกัน
คันมาพลูกนอนผมบ่ได้เมื่อบ่
พวกแข่งคณิตศาสตร์นะ
หาลูก
แข่งคณิตศาสตร์นะแม่ของฝ่ายสองคน คนหนึ่งได้หมักซองคนหนึ่งได้หมัก บาทนะวะ หมักเจ็ดบาท แข่งคณิตศาสตร์ ซองเต็มซองกระดานคน
เนื้อ เนื้อพอจังให้เข้าใจเฮียนเอาฝึกเฮียอ่าน บ่ได้มาซ้องหมู่ก็เว้าอ่านหมู่แล้วบัด
สิอ้ายเห็นหยัง
อ้าว อ่านเริ่มบ้านนะคืออีหล่าเว้าเขาก็เว้าสู่พ่อสู่แม่ฟัง
อืม
บ้านน้ำม่วงก็ได้มักซอง
อืม อีอันนั้นนะเขาอ่ะ
อืม บ่อายเหรอ
รู้จักแล้วทำบ่ได้ยิน
สมมุติเขาว่า บ้านน้ำมงนะบ่เอิ้นว่าเก่งเลยได้มักเก็ตมักแปดเขาว่า
โอ้ย
อีนางเขาเห็นเก่งเก่งภาษาลาวแล้วก็ได้หมักเก่า
ตัวมาไปแห่งกับลมกับหนาว ตกเข่าไอ้คนนี้เฮ้ย
อืม
ยังมาแล้ว
ลืมพี่น้องเหรอมาแต่กี้ หนาวอีหลีได้พี่น้องเอ้ย มันสิบ่มีหนาวกว่านี้นะ
เออเมื่อคืนนี้แทงหนาวหนาวจนแขน
เด้อ เอาล่ะ เราใส่ลาย ผม
ไปเทเอาเลย
ว่า มันบ่แม่นมันแนวกิน เพิ่นว่าแนวกินเพิ่นแล่นมาใช่ แต่แม่นเขา
ไปส่งข้าวยาว <coughs> ฉินทับไว้รถลูกหนาวไปฉินใช้รถ
อืม ห้ามไปใส่ถุงข้างล่าง เป็นพี่บ้าอาจจะใส่เข้าไปแต่ ใส่สีน้ำ
แต่มันหนาวเนาะ เขาถือว่าที่ปากมันตัว
ที่มันจะสันใส่ซะ
ใส่กระโปรงเขาได้ อ่ะปิดกล่องให้พอมั้งไง
เนาะ ห้องอ่ะ มือไปเนาะ
หล่อยไหม
ได้พี่น้อง พ้อกันคลิปหน้าสบายดี